อ่า คู่หูด็อกเตอร์
แต่มันไม่พูดเลยนะเว้ยมันแบบไม่ขาดลับว่ามันอยู่
โวยมุกเลย
เอ้าไม่เป็นกูอ่ะ ไอ้เอ้ย ไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกเหรอวะ
เฮ้ยก๊อตบอลตาย
กูถามจริงไอ้บอลเป็น เอ เอฟ เค ตรงโต๊ะไม่ใช่หรอ
ไอบอล เอ เอฟ เค
ใช่ กี้ตอนมันตื้อๆเรายังเดินผ่านกันมาอยู่เลยเนาะ
เงียบไปก่อนเงียบไปก่อนเงียบไปก่อน
กูเดินมากลุ่มเลยว่ากูเห็นไอ้มุกแบบเดินมา
ไม่ไม่ไม่สมไม่ไม่มึงฟังกูนะ มึงไม่เห็นศพเหรอถ้ามึงมากดปุ่มอ่ะมัน เอ เอฟ เค ตรงกลางไม่ใช่ไง
ไม่เห็นไม่เห็นไอ้เหี้ยทำไม
อ้าวกูเห็น
ไม่ไม่ใช่ละ
เอ เอฟ เค ไอบอล เอ เอฟ เค ตรงกลาง
แล้วศพบอลมันน่าจะเห็นง่ายที่สุดเพราะว่ามัน เอ เอฟ เค ตรงนั้น
ใช่ว่าตอน
กูอะมากดออกซิเจน
ใครสักคนน่าจะน่าจะสีชมพูอ่ะยิงอยู่ยิง
แล้วไอ้เหี้ยบิ๊กเป็นอีกแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะเกมไม่ยุติธรรม ไอ้เกมแม่งโคตรไม่ยุติธรรม
สัตว์เลย
เออที่มันจะไอที่มันมากับกูอ่ะกูแยกตัวกันกูผ่านแล้วกูว่าหนีเลย
ไม่บทบทใครเนี่ย
กูไอพีมไม่ไอพีมก็ไอฟางสองคนนี้แหละ ปิดคดีแล้วคดีนี้ชิวๆใช่ป่ะไอเพชร
คือไอ้เหี้ยบิ๊กมึงตาไวนะกูกำลังจะมุดท่อไปปาดคอมึง
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับจริงๆกูบอกเลย คุณหมอจะรอคนไข้ ที่ห้องพยาบาล คือคือจะบอกว่า อะ คุณหมอจะรอคนไข้ที่ห้องพยาบาลนะครับ
ใครมึงพูดดิ
เฮ้ยมึงพูดดิเฮ้ย
ฮะ ไม่กูกดเฉยๆกูกดเฉยๆแต่กูไม่รู้ว่าจะมีคนตาย
ไอ้เหี้ยมึงจะกดเล่นหาพ่อมึง
ก็แต่มันมีคนตายไงแต่มันมีคนตายไงสองคน
แต่มันไม่เห็นศพ
อยู่ไหนอ่ะแล้วศพอยู่ไหน
ไม่รู้กูอยู่ห้องพยาบาล
คือเอง คือเองคอนเทนต์ใช่ไหม
ตายฟรีไปไอ้เหี้ยมุกไปตายไป
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูอยากเล่นคนนึง
ไม่เหี้ยศพ
กูจะรอคนไข้ที่ห้องพยาบาล
จริงเหรอ
โหวต skip โหวต skip ไอ้เหี้ยมันศพตายฟรีอ่ะมันไม่รู้ว่าตายตรงไหน
กู skip ไปแล้ว skip ไปแล้ว
เอง skip เหมือนกัน
นี่ไง skip
มุกตายจริง
นี่ไง skip
ตายจริง
ลาก่อนทุกคนคุณหมอไปแล้วนะ
เหี้ยตายจริง
เอ้า
ไงกูบอกว่าสีมันไม่เด่น
ไอ้สัตว์ตา
เลือดกระเด็นเลย
ตากูเบลอไปหน่อยโทษทีเพื่อน
เห็นปะ
ไอ้เหี้ยเพชรตายเฉย
ต้องรอไอ้บีมก่อนต้องรอไอ้บีมก่อน ชืดห้องชืด
เยโด
ไอ้มุกมึงอยู่ไหน
ห้องชืด
ไม่ใช่มุก
ห้องชืดคืออะไร
ห้องชื่อคืออะไร
แค่ที่มันมีไอ้น้ำพ่นออกมา
ไอห้อง
ห้องฆ่าเชื้อ
ด้าน
ไอ้มุกมันเดินผ่านตรงที่คนตายอ่ะสีแดงตายอ่ะไอ้บิ๊กตาย
ไอ้มุกเหรอ
ใช่
มึงมาอยู่ห้องชืดได้ไงวะในเมื่อกูกับไอ้บีมเพิ่งลงมาจากห้องชืด
ใช่กูอยู่ห้องชืด เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยหมูไอ้เหี้ยหมูป้าไอ้มุกป้าป้าเมื่อกี้
กูมันไส้มานานแล้วกูจะฆ่ามึงหลายตาแล้วไม่ได้ฆ่าที
ไอ้โหวตกูอีกแล้วใครโหวตกูวะ
อันนี้ใช่
ให้ทายดีว่าใครโหวต
โอ้โห
ไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชรโหวตไอ้เพชรโหวต
อะไร